สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้ซื้อกระดูกเล้งมานะฮะ หาซื้อทั้งตลาดมีอยู่ประมาณโลนึงนะฮะ เดี๋ยวกระดูกเล้งเนี่ยทำได้หลายเมนูเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอา กระดูกเนี่ย มาทำเป็นต้มเล้งแซ่บอีกทีนึงฮะ วัตถุดิบที่เราจะใช้ในการต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีไม่เยอะนะฮะ มีแค่รากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทย แล้วก็มีน้ำตาลกรวดแค่นั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการบุบ รากผักชีกับกระเทียมพริกไทย บุบเสร็จ เราจะนำมาห่อนี่ฮะในผ้าขาวบางนะครับ แล้วก็เอาลงไปต้มในหม้อนะฮะ พวก ส่วนผสมต่างๆเขาจะได้ไม่กระจายออกมา น้ำซุปเราจะได้สีสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้คุณแม่บ้านบุบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาต้ม มาชมกันอีกทีนะฮะ ตำแค่บุบๆก็พอนะครับ ให้แค่เขากลิ่นออกก็พอไม่ต้องไปตำให้เขาละเอียดนะฮะ เสร็จแล้วก็ห่อในผ้าขาวบางนะครับ ครับแล้วก็มาถึงวิธีการต้มน้ำซุปนะฮะ ก็ให้เรา ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่เกลือลงไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะรอน้ำให้เดือดพล่านกว่านี้นะครับ เราค่อยนำกระดูกเล้งลงไปต้มนะฮะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดพล่านแล้วนะครับ ใส่ กระดูกลงไป ต้มเลยนะฮะ คอยช้อนฟองออกด้วยนะครับ ตอนนี้ น้ำซุปของเราก็มีฟองนะฮะ เราก็ ทำการช้อนฟองออกให้หมดนะครับ เนี่ยฮะ หลังจากเราช้อนฟองออกแล้วนะครับ เราก็ตามด้วยน้ำตาลกรวดนะฮะ แล้วก็ ห่อที่เรา ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยพอหยาบๆนะครับ ก็ใส่ลงไปนะฮะตุ๋น แล้วก็ ใช้ไฟอ่อนเคี่ยวไปนะครับ สูตรน้ำซุปเนี่ย ทำทีไร เกลี้ยงตลอดเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากนะฮะ แต่อร่อยกว่าบางร้านที่ขายนะฮะ โอเค จริงๆขั้นตอนถัดไปแล้วมาชมกันอีกทีนะครับ ครับวิธีการทำเล้งแซ่บนะฮะสูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับ หลังจากที่เราเอาน้ำซุปเนี่ย ไปทำก๋วยเตี๋ยวทานแล้วนะครับ เราก็นำกระดูกเล้งนะครับ มาทำเล้งแซ่บวิธีการทำนะฮะ วัตถุดิบในการทำเล้งแซ่บนะครับ ก็มี พริกขี้หนูบุบนะครับ มีผักชีนะฮะ แล้วก็ มีน้ำมะนาวนะครับ มีน้ำปลา น้ำตาลทรายแค่นี้เองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันนะฮะ นำพริกลงไปนะครับ พริกขี้หนูที่เราบุบนะฮะ แล้วก็เอา น้ำตาลทรายนะครับ ลงไป ประมาณ ครับแล้วก็น้ำปลานะฮะ อีกนิดนึงน้ำปลาเสร็จแล้วเราก็นำ เล้งที่เราต้มไว้ลงไปนะครับ เทลงไปเลย นี่ครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะฮะ เราก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ เอาแซ่บๆไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยต้นหอมนะครับ โรยหน้านะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆชิมรสชาตินะครับจะเอารสชาติไหนนะฮะเพียงแค่นี้เองนะครับเราก็ได้ ต้มเล้งแซ่บๆไว้เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับหรือ ไว้ทานกับข้าวก็ได้นะครับสด ร้อนๆคล่องคอมากเลยนะฮะ โอเคนะครับ คลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ.com ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ